นี่ครับเพื่อนๆเบสได้มาแล้วไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบตัวดังในเซเว่นนะครับเพื่อนๆนี่ ราคา สามสิบเก้า บาทเพื่อนๆโอ้น่ากินมาก คือเบสหายากมากเลยนะครับ เบสไปหามา สามสี่ เซเว่นแล้วก็ ห้าหก วันติดแล้วนะครับ เบสยังหาไม่เจอเลยนะครับ แล้วทีนี้เบสมาเจอที่เซเว่นหน้าบ้านเบสนะครับ วันนี้นะครับ สองตัวนะครับ อยู่ในเซเว่นเบสก็เลยจัดมาแล้วนี่เบสจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู แล้วก็แกะเลยนะครับ มันต้องดึงตัวสติกเกอร์ออกนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เปิดได้เลยจะไปจะ อืม สามสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปไหมนะครับ นี่ดิ เปิดมาก็เห็นตัวช็อกโกแลตเลยนะ โอ้โห เพื่อนๆหนามาก ดูดิ คือแบบโคตรหนา เห็นปะ คือแบบเพื่อนๆถ้าเคยลองกินนะครับ พวกไดฟูกุที่มีไส้ในเซเว่นนะครับ มันจะบางๆนะครับ มาชิมให้ดู แต่อันนี้หนาไงเพื่อนๆดูดิ อืม เพื่อนๆ ดูดิ คือตัวไส้เยอะมาก และแบบกัดไปนะครับ เบสรู้สึกว่ารอบนี้นะครับ เขาปรับปรุงนะครับ เพราะรอบก่อนนะครับ เบสเคยกินแล้วนะครับ ตัวพิสตาชิโอเขายังไม่หอมมากนะครับ แต่ตอนนี้คือมันหอมจริงๆทุกคน ตัวพิสตาชิโอมันจะเค็มๆมันๆเพื่อน ช็อกโกแลตข้างบนจะตัดหวานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนคือมันแบบโคตรอร่อยอ่ะ แบบเส้นคูนาฟ่าจะกรุบๆ ช็อกโกแลตข้างบนก็กรุบๆนะครับ แป้งจะนุ่มๆนะครับ อืม ถือว่าแบบใช้ได้เลยแล้วเพื่อนๆ เบสชอบซอสพิสตาชิโอแบบนี้มากอ่ะ มันจะเค็มๆมันๆ อืม กัดไปเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆเห็นไหมตัวข้างบนน่ะ เขาจะข้างบนช็อกโกแลตนะครับ เขาจะมี ถั่วพิสตาชิโอด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ดูไส้ดิ คือไส้ให้มาเยอะมากนะครับ เบสรู้สึกว่าได้เยอะกว่าช็อกโกแลตดูไบอีกนะครับ ดูดิ นั่นคือแบบตัวซอสพิสตาชิโอฉ่ำมากเพื่อนๆ เบสอยากให้เพื่อนๆไปลองนะครับ คือ อืม โคตรอร่อยอ่ะเพื่อนๆ ซอสมันอร่อยมาก คืออันเนี้ยเบสอยากให้เพื่อนๆไปลองจริงๆ คือแบบ อร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนๆดูดิ แป้งก็นุ่มเพื่อนๆดูดิ โอ้โห โคตรอร่อย แล้วช็อกโกแลตจะหวานๆ เส้นจะเค็มๆมันๆ แป้งจะนุ่มๆแบบ ทุกรสชาตินะครับ อยู่ในปากหมดเลยอ่ะเพื่อนๆ คือแบบ อืม กรุบๆ โคตรอร่อย อืม ดูดิ ไส้ไม่ใช่น้อยๆนะ เหมือนเขาแบบปรับปรุงเพิ่มไส้มาด้วยอ่ะเพื่อนๆดูดิ อืม แล้วชิ้นไม่ใช่บางๆนะ หนามาก อืม ยืดด้วยเพื่อนๆ อืม มันอร่อยอ่ะเพื่อนๆ ดูดิ ไส้ โอ้โห เยอะมาก ดูดิ กัดกัดช็อกโกแลตเลย อืม อืมหยิบอืม อืม กัดแล้ว อืม เพื่อนๆ ตัวช็อกโกแลตเข้มข้นมากอะ ตัวช็อกโกแลตคือแบบโคตรเข้มข้นเลย มันจะมีความแบบ เหมือน dark ช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ มันจะแบบ เข้มข้นมากอะแล้วก็คำสุดท้ายจัดไปเลยครับ อืม เบสว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปนะครับ สามสิบเก้า บาทได้ซอสพิสตาชิโอเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ดีกว่าเราต้องมานั่งทำเองนะครับ เบสว่าถ้าเรานั่งทำเองหมดไปเป็นร้อยนะครับ สำหรับวันนี้เบสขอตัวไปกินต่อแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะอะไรดีๆมีได้ทุกวันครับ บ๊ายบาย